เราจะพิสูจน์ยังไงดีครับ
พี่เอามีแผนไหมอะพี่
อ่า จริงๆก็คือ ไม่มี
ฮะ
อ้าว
ไม่ได้คิดไว้อะ
งั้นผมว่าขั้นแรกอะเราลองมาสังเกตกันก่อนดีไหมครับ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยน้องโยธา แต่ว่า ทำไงอะ
เฮ้ยไอ้ไฟมาแล้วพี่
สวัสดีครับ
ไอ้ไฟ
สวัสดีครับทุกคน
มานี่เลยมานี่เลยมานี่มา sit down sit down
มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มี
สรุปมีหรือไม่มีนะครับ
คือ
ไอพี่นี่มี
พี่อ้าว กูเลย คือมี ไฟฟ้ามาคนเดียวใช่ปะ
มาคนเดียวครับ นี่ พี่อาร์มเห็นใครมากับผมด้วยเหรอครับช่วงนี้ผมยิ่งหล่อๆอยู่ครับพี่อาร์ม
อ๋อ เปล่า แล้วมาคนเดียวแล้วไปไหนต่อ
ก็ ไปเรียนหนังสือไงครับ
เออว่ะ มามอก็ต้องมาเรียนนะ
สวัสดีครับพี่
ทำอะไรอ่ะ
ผมไปเรียนก่อนนะครับ
ครับ
เมื่อกี้น้องวายมาจริงป่ะพี่หรือผมตาฝาด
มาจริงดิแต่ไปแล้ว
ปกตินี่ ดูแลกันดีขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ ปกตินะครับ
ปกติที่ไม่ค่อยปกตินะ
น้องวายนี่ น่ารัก นะนะ
จริง ไปแล้วไปแล้ว ไป อะไร อ๋อ เอ้ยโอ้ยใครมันจะไปน่ารักเท่าบีเกิลถูกไหมล่ะมึงดูแก้มสิหน้าหยิก
แก้มของบีเกิลเนี่ย มีไว้ให้แค่กูคนเดียว เนอะ
ไฟฟ้าใช่ปะ ขอคุยด้วยหน่อยดิ มีคนเห็นว่ามึงอ่ะไปรับแฟนกูที่คอนโด
คนไหนวะ
เชี่ยมึงกวนตีนเหรอ
เฮ้ย ถ้าคุยกันดีๆไม่ได้อะมึงก็เอาเวลากลับไปดูแลคนของมึงไป โยธาอย่ามีเรื่องในมอ
มึงอย่ายุ่งกับคนรอบตัวกูอีกนะ ไม่งั้นหาว่ากูไม่เตือน ความใจดีของมึงเลยใช่ไหม ที่เป็นแบบนี้
ทรงหน่อย From Jan ขอบคุณที่เปิดช่องรองเท้าให้นะคะ
มึงเอาไปกินเลย
วันนี้คืนเดือนดับเหรอวะ ทำไมสปอตไลท์ของ Electric Boy ถึงได้หมองขนาดนี้
พูดที่อะไรของมึงเนี่ยฮะ
น้องแจนเขาบอกไงว่า <coughs> เย็นนี้ขอเลี้ยงข้าวนะคะ
เลี้ยงไหม
I don't know เดี๋ยวจะตอบแทนมึงก็ได้ที่มึงไปช่วยผูกเชือกรองเท้าให้น้องเขา
โอ้ย ไอเชือกรองเท้านะกูผูกเป็นร้อยเป็นพันคู่แล้วมึงก็รู้
มึง know I know แต่คนอื่น don't know
หมายความว่าไง
ก็กูเคยเตือนมึงแล้ว you don't remember ไอ้ความ good boy good person ของมึงอะจะทำให้มึงลำบาก
มึงพูดเหมือนไอ้วายเลยวะ
ไอ้วายพูดเหมือนกูเลยเหรอ good boy good person
มาไงนะฮะน้องง่วง หรือหนีอะไรมาอีก
พี่ยังหากหนีอะไรมา
พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พี่ภูริเล่าให้ผมฟังหมดแล้ว
กูไม่ได้หนี
มันก็แค่
แค่ปฏิเสธผู้หญิงคนหนึ่งมา แล้วก็กำลังรู้สึกไม่ดีสุดๆ
ก็ไอ้แจนนี่มันร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะมันบอกมันคิดว่าที่กูทำมันกูจีบแล้วพอกูพูดไปตรงๆแล้วกูไม่ได้คิดอะไรอ่ะแจนมันก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยอ่ะ เพราะงี้ไง ถึงไม่ชอบปฏิเสธคนอ่ะ
แล้ว ทำไมครั้งนี้พี่เลือกปฏิเสธเขาอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะนะ พี่ก็คงไปกินข้าวกับเขา แล้วก็ทำตามสิ่งที่เขาขอให้ทำ
เพราะกูกำลังพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนคนหนึ่งอยู่ไง คนที่จู่ๆก็เข้ามาแล้วก็ ทำให้กูรู้ว่า พิเศษกว่าคนอื่นมันเป็นยังไง แล้วทำไมไม่ให้กูไปส่งที่หอ
ก็พี่ดูไม่ค่อยโอเคอะ ผมเลยจะมาอยู่เป็นเพื่อนไง
กูเนี่ยนะไม่โอเค
อืม มองอะไรครับ
คือ มึงจะมานั่งเงียบๆอยู่กับกูแค่นี้เลยเหรอ
ก็เวลาผมไม่โอเคแล้วมีพี่อยู่ด้วยอะ มันทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นไง ผมก็เลยคิดว่า ถ้าพี่มีผมในเวลาแบบเนี้ย มันจะทำให้พี่รู้สึกดีขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้ามันไม่ได้ช่วยอะไรอะ ผมกลับก็ได้
ขอกอดหน่อยนะ
ไม่ให้ พี่ไฟฟ้า ผมขอถามอะไรหน่อยสิ
กูก็มีเรื่องอยากจะถามมึงเยอะแยะเลยเหมือนกัน
ที่พี่บอกว่า พี่กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนคนหนึ่งอยู่ แล้วก็ที่พี่บอกผมว่า ผมเป็นคนพิเศษอะ มันใช่แบบที่ผมคิดหรือเปล่า
มึงกำลังคิดว่ากูชอบมึงขึ้นมาจริงๆแล้วใช่ปะ แล้วถ้ากูชอบมึงขึ้นมาจริงๆอะ มึงโอเคปะ
พี่คิดว่าผมจะไม่โอเคเหรอ
ก็ เรื่องของเรามันไม่ได้เริ่มต้นมาแบบนั้นไงวาย วายมีคนที่วายชอบอยู่แล้ว พี่ก็แค่เข้ามาช่วย
แล้วในความคิดพี่อะ เรื่องของเรามันควรจบยังไงเหรอ
วายสมหวังกับคนที่วายชอบ แบบนั้นมั้ง
เมื่อคืนอะ เจถามผมว่า ผมยังชอบพี่ต่ออยู่หรือเปล่า ผมตอบกลับไปแบบไม่ต้องคิดเลยว่าผมไม่ได้ชอบ แล้วเจก็ถามผมว่า ผมชอบพี่ไฟฟ้าหรือเปล่า ผมกลับตอบมันไม่ได้
แล้วทำไมถึงตอบไม่ได้
อาจจะเป็นเพราะว่า ผมไม่แน่ใจในคำตอบมั้ง
งั้นเรามาช่วยกันหาคำตอบไหม เวลากูหันไปแล้วกูเจอมึงอะ กูโคตรสบายใจเลยวะ ไป ดึกแล้วไปอาบน้ำได้แล้วไป
ครับ ใจเย็นๆไอ้วาย
นี่มึงชอบพี่ไฟฟ้าไปแล้วใช่ปะ
ค่อยๆหาคำตอบก็ได้ ค่อยๆ เข้าใจไหม
ขึ้นไปนอนบนเตียงด้วยกันเร็ว
ไม่เป็นไรครับ ผมนอนดิ้น
กูก็นอนดิ้นเหมือนกันไปเร็ว เร็ว
ไฟฟ้า
มึงพูดก่อนเลย มึงพูดก่อนเลย
พี่โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
โอเค กูโอเค
แล้ว พี่จะพูดอะไรเหรอครับ
กูจะบอกมึงว่า กูอาจจะดูเป็นคนเกินเกินล้นล้น ทำอะไรไม่คิด แต่ถ้ากูทำอะไรให้มึงอึดอัดใจอ่ะ มึงบอกกูได้นะ
พี่เป็นตัวเองได้เลยเวลาอยู่กับผมอะ
คิดดีแล้วพูดแบบนี้ กูแปลกนะ
ผมรู้
มึงก็เป็นตัวเองได้เต็มที่เลยนะเวลาอยู่กับกูอะ
ผมก็เป็นแบบที่พี่เห็นนั่นแหละ ไม่ต่างจากนี้หรอก
จริงๆก็อยากให้เป็นแบบนี้ไปตลอด
จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมา จากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาที
ฝันดีครับน้องง่วง
ฝันดีครับ พี่แปลก
เพราะเธอนั้นเข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เติมช่องว่า ที่มีอยู่ในใจ เธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหน
วาย ช่วยกูหน่อยแล้วกูขอร้อง
โชคดีนะที่ผมเข้ามาในชีวิตพี่ทันนะ
โชคดีจริงๆแหละที่ชีวิตกูมีมึงเข้ามา
เพราะเธอนั้นเข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่